ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำล้นอ่างเก็บน้ำแม่มอกตำบลเวียงมอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะยังคงส่งผลกระทบกระจายวงกว้างหนักไปอีกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะได้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่หมู่ที่ 9 หมู่บ้าน ตำบลของเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน 120 ครัวเรือนด้วยกันนาข้าวเนี่ยเสียหายเป็นนับพันไร่เลยทีเดียวคุณผู้ชมจากการเปิดเผยของนายกอยมีเกิดกำนันตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกนะคะก็บอกว่ามวลน้ำแม่มอกที่ล้นมายังสปริงเวย์เนี่ยได้ไหลลงมาสู่ตำบลเมืองบางขลังทำให้น้ำนั้นเอ่อล้นคลองไหลเข้าท่วมหมู่ที่ 9 เป็นหมู่บ้านของบ้านเรือนประชาชนกว่า 120 หลังคาเรือนทำให้ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ยังส่งผลให้นาข้าวที่กำลังออกรวงเนี่ยนะ เราก็ตอนนี้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนับพันๆไร่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยค่ะเลยได้ประสานไปยังอำเภอสวรรคโลกเพื่อที่จะประสานกับกองทัพภาคที่ 3 ให้ส่งกำลังทหารเข้ามาช่วยเหลือโดยพลตรีกิติพงษ์แจ่มสุวรรณผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ได้มอบหมายให้กองพันนั้นส่งกำลังแล้วก็บริการที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนมาอีกจำนวน 22 นายด้วยกันค่ะ
นี่คือปฐมบทนะครับอยากให้เห็นภาพว่าหลายหน่วยงานเองได้เตรียมความพร้อม หลายๆคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าปีนี้จะท่วมหนักเหมือนปี 2554 หรือไม่
ค่ะ
ยังคาดการไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหนักเช่นนั้นเพราะพลาน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมจะมาลักษณะซ้ำซากเช่นนี้ทุกปีและเส้นทางเดิมๆดังนั้นการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร็วที่สุดจะเป็นคำตอบในระยะนี้นะครับก่อนที่จะมีการเบิกจ่ายตามของทางราชการ
ค่ะ